ในครั้งอดีตกาลนานมาแล้ว เมื่อครั้งที่ขอมเรืองอำนาจ และได้สร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ณบริเวณหนองหาน โดยมีพระยาขอมผู้หนึ่งปกครองอยู่ พระยาขอมผู้นี้เป็นราชาผู้มีจิตใจเหี้ยมโหด ไม่คิดถึงความสุขของอาณาประชาราษฎร์ รีดนาทาเร้น และเรียกเก็บภาษีจากประชาชนที่อยู่ในบ้านเมืองของตน ผลผลิตที่ชาวบ้านเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวมาได้ ก็ต้องถูกส่งให้กับพระยาขอมเป็นจำนวนมาก และชาวบ้านก็ได้ส่วนแบ่งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ห่างจากเมืองหนองหานไปราวสี่ร้อยเส้น ยังมีชุมชนอีกแห่งหนึ่งตั้งอยู่ ชื่อว่าเมืองดงแพง ชาวเมืองส่วนใหญ่นั้นอพยพมาจากถิ่นอื่น ณ เมืองดงแพงแห่งนี้เอง มีเด็กชายผู้หนึ่งที่มีรูปลักษณ์งดงามเป็นอันมาก แม้จะเป็นเพียงชาวบ้าน แต่รูปร่างหน้าตาและผิวพรรณนั้น ก็ดูดีราวกับผู้มีเชื้อสายเจ้า เด็กชายมีชื่อว่างาม เมื่อเติบโตเข้าสู่วัยสิบขวบ ชื่อเสียงความเป็นคนรูปร่างหล่อเหลา ก็ขจรกระจายไปทั่ว สาวๆที่อยู่ในเมืองเดียวกัน ต่างพูดกันถึงความหล่อหน้าหลงไหลของงาม และข่าวนี้ก็ยังแพร่สะพัดไปทั่ว จนถึงเมืองหนองหานที่พระยาขอมปกครองอยู่ สาวแก่แม่ม่ายที่อยู่บ้านใกล้เคียง ต่างพากันแอบมาที่บ้านของหนุ่มน้อยรูปหล่อ เพื่อหวังจะได้เห็นหน้าเขา แม้เพียงเวลาชั่วครู่ชั่วยามก็ตามที เพราะเพียงแค่ได้เห็น พวกนางก็รู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากแล้ว ในขณะที่หญิงสาวและไม่สาวทั้งหลาย มีความสุขกับการได้ยนโฉมอันหล่อเหลาของเจ้างาม ส่วนเจ้าตัวกลับพบแต่ความทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะขยับตัวไปทำอะไร จะออกจากบ้านไปไหน ก็มีแต่สาวๆมารุมล้อม รุมตาม และส่งเสียงกรีดร้องด้วยความชื่นชม ทำให้เขาถูกคอมเมนต์จากบรรดาผัวๆหรือคนรักของพวกเธอเหล่านั้น เพราะบางทีพวกหล่อนก็เอาแต่เฝ้าคอยแอบมองเขา จนไม่เป็นอันทำงานบ้านงานเรือน ลืมหุงหาอาหาร ลืมหาข้าวปลาให้ลูกผัว สุดท้ายงามก็ตัดสินใจที่จะหลีกหนีความวุ่นวายจากหญิงสาวเหล่านี้ ด้วยการเข้าบวชเป็นสามเณร งามคิดว่าเมื่อบวชแล้วก็คงจะพบกับความสงบสุข เพราะคงไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้าเข้ามาทำกิริยาไม่ดีในวัด ทั้งยังเป็นการตอบแทนบุญคุณของพ่อกับแม่อีกด้วย เมื่อเข้ามาอยู่ในผ้าเหลืองแล้ว งามก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างเคร่งครัด วางตัวดีสมกับอยู่ในร่มกาสาวพัส และด้วยสติปัญญาที่ฉลาดหลักแหลม ก็ทำให้เณรงามเข้าใจในพระธรรมคำสอนอย่างทะลุปรุโปร่ง ยิ่งเวลาผ่านไป ความรู้ของเณรงามก็ยิ่งมีมากขึ้น เช่นเดียวกับความหล่อเหลา ที่ไม่ได้มีทีท่าจะลดลงเลย ตรงกันข้าม มันกลับมีมากขึ้นตามวัยที่เติบโตขึ้นในทุกๆวัน จนเมื่ออายุได้ราวๆ สิบห้าสิบหก ปี ความสงบสุขที่เณรงามปรารถนาจากผ้าเหลือง ก็ดูเหมือนจะยิ่งห่างไกลออกไปเรื่อยๆ แม้จะหลีกหนีมาอยู่ในผ้าเหลืองแล้ว แต่ความวุ่นวายก็มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น เพราะบรรดาสาวแก่แม่ม่าย ยังคงเพียรพยายามทำสำรับกับข้าวกับปลามาถวายที่วัดไม่ได้ขาดสักวัน วันไหนที่ขึ้นเทศ ก็มีแต่สาวๆทั้งสาวน้อยและสาวใหญ่มานั่งฟังกันหน้าสลอน พอถึงวันพระทีไร บรรดาสาวๆต่างก็รีบตื่นกันตั้งแต่เช้า ทำสำรับอาหารและแต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามเพื่อมาเจอหน้าเณรงามที่วัด ทั้งยังมีการเขม่นกันในเรื่องที่ใครจะได้นั่งหน้าและได้เห็นเณรงามชัดกว่ากันอีกด้วย ฟากสาวๆชาววังก็ไม่ได้น้อยหน้ากัน ความหล่อเหลาของเณรงามก็ร่ำลือไปถึงในวังของพระยาขอมด้วยเช่นกัน ในแต่ละวันนั้น สาวสันกำนันนางต่างพากันแอบออกจากวังเพื่อลอบไปแอบมองหน้าเณรงามที่วัด แม้แต่มเหสีและเหล่าสนมของพระยาขอมเองก็ไม่เว้น โดยเฉพาะในวันพระ สาวๆในวังดูจะหายหน้าหายตากันไปเสียเกือบหมด พวกนางกำนันหายไปไหนกันหมดล่ะนี่ ทำไมเหลืออยู่เพียงเท่านี้ พระยาขอมเอ่ยถามกับทหารที่เฝ้าเวรยามอยู่ เห็นว่าพวกนางไปทำบุญที่วัดกันพะยะค่ะ ทหารรีบรายงานเพราะกลัวจะโดนอาญาของพระยาขอม ด้วยชื่อเสียงกิตติศัพท์ความเป็นคนโหดเหี้ยมของพระยาขอมนั้น ทุกคนต่างรู้กันดี แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ ก็คือบรรดานางสนมนางกำนันนั้น ไม่ได้ตั้งใจจะไปทำบุญที่วัดเท่านั้น แต่พวกนางยังมีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงด้วย นั่นก็คือการได้ไปพบหน้าหล่อๆของเณรงามนั่นเอง แสดงว่าช่วงวันพระที่พวกนางหายหน้ากันไปหลายคน แม้แต่มเหสีของข้า ก็เพราะพวกนางไปวัดกันอย่างนั้นหรือ พระยาขอมยังเอ่ยถามขึ้นอีก พะยะค่ะ อืม เห็นทีข้าจะต้องไปวัดบ้างเสียแล้ว อยากรู้นักว่าพวกนางศรัทธาพระรูปไหนกัน ถึงได้พร้อมใจกันไปทำบุญอย่างนี้ ดูท่าจะเป็นสมณะที่น่าเลื่อมใสไม่น้อยเลยทีเดียว พระยาขอมเองก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางเรื่องของเนนงาม จึงคิดว่าที่วัดนั้นมีสมณะที่น่าเลื่อมใสจำวัดอยู่ ผู้คนถึงพากันแห่แหนไปวัดในวันพระ จนวังของพระองค์แทบร้างราผู้คนในขณะที่สาวๆต่างก็พากันชื่นอกชื่นใจที่ได้เจอหน้าเนนงาม ได้ฟังเสียงอันแสนไพเราะของเขา ได้มองปากอยากสวยเวลาที่เนนงามเอื้อนเอ่ยถ้อยความในพระพุทธศาสนา ได้มองใบหน้าที่หล่อเหลา ที่หาชายใดบนโลกมนุษย์เท่าเทียมได้ พวกนางต่างอยู่ในห้วงฝันว่าได้ครองคู่อยู่กับหนุ่มหล่อเยี่ยงเนนงาม ทว่าเนนงามกลับพบแต่ความทุกข์ร้อนใจ เพราะความสงบที่ปรารถนานั้นเลื่อนลอยออกไปไกลทุกทีตามวันเวลาที่ผ่านไป ยิ่งเขามีอายุเข้าสู่รุ่นหนุ่ม สาวๆก็ยิ่งพากันรุมล้อม โดยไม่เกรงกลัวในบาปกรรมเลยสักนิด ว่าเขายังอยู่ในผ้าเหลือง สุดท้ายเมื่อไม่พบความสงบ และเกรงว่าพวกนางจะพากันทำบาปจนต้องตกนรกเพราะหลงไหลในรูปโฉมของเขา เนนงามจึงตัดสินใจลาสึกออกมาเป็นเซียง หรือที่หมายถึงชายที่ได้รับการบวชเนนมาแล้ว และพอสึกออกมา สาวๆก็พากันเรียกขานเขาว่าเซียงงามแห่งเมืองดงแพง จากที่คิดว่าสึกออกมาเพื่อไม่ให้พวกหญิงสาวทั้งหลายได้ทำบาป และตนเองก็ไม่อยากก่อความวุ่นวายในพุทธสถาน แต่กลับกลายเป็นว่าหญิงสาวทั้งหลายทั้งสาวแก่แม่ม่าย ทั้งลูกผู้ดีมีเงินลูกคนยากจนไปจนถึงบรรดาหญิงสาวในวัง ต่างพากันแห่แหนมาหาเขามากกว่าเดิมเสียอีก คราวนี้ไม่ได้มาพบเจอเขาแค่วันพระเหมือนตอนบวชเท่านั้น แต่พวกนางกลับมาแอบซุ่มแอบมองอยู่ที่นอกรั้วบ้านของเขาทุกวัน เรียกว่าหนักหนาสาหัสกว่าตอนบวชอยู่ที่วัดเสียอีก และจากการที่หญิงทั้งหลายไม่ต้องรอวันโกนวันพระนี่เอง ก็ทำให้ตอนนี้ในวังของพระยาขอม มีนางกำนัลหายหน้าหายตาไปเกือบทุกวัน แม้แต่มเหสีของพระยาขอมเองก็ตาม นี่ยังไม่ถึงวันพระไม่ใช่หรือ ทำไมพวกนางกำนัลถึงหายหน้ากันไปหลายคนแบบนี้ พระยาขอมเอ่ยถามด้วยความไม่พอพระทัย ไม่ทราบพะยะค่ะ เหล่าทหารที่เฝ้าประตูเมืองตอบแบบกล้าๆกลัวๆเพราะกลัวว่าจะโดนลงโทษที่ให้คำตอบอันเป็นที่น่าพึงพอใจแก่พระยาขอมไม่ได้ แม้แต่มเหสีของข้าก็ไม่อยู่ เห็นทีเรื่องนี้จะไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว พวกเจ้าจงส่งคนไปสืบมาสิ ว่าพวกนางกำนัลกับมเหสีและสนมของข้า ออกจากวังไปไหนแต่เช้าทุกวัน จนทำให้วังของข้าร้างราเสียงหัวเราะไร้เสียงพูดคุยของอิสตรีเช่นนี้ พะยะค่ะ เมื่อพระยาขอมสั่ง เหล่าทหารก็รีบกุลีกุจอทำตามทันทีเพราะเกรงกลัวพระราชอาญา ในวันรุ่งขึ้น พอเหล่านางกำนันที่แต่งตัวสวยงามและประพรมเครื่องหอมต่างพากันเดินออกจากวัง พวกทหารก็ได้แอบติดตามไปอย่างเงียบเชียบโดยไม่ให้พวกนางรู้ตัว เมื่อทหารติดตามพวกนางมาเรื่อยๆ ในที่สุดพวกเขาก็ตามมาถึงเมืองดงแพงและมาถึงบ้านของเสียงงาม พวกเขาก็ได้รู้ในทันทีว่าเหล่าหญิงสาวในวังนั้นออกจากวังทุกวันมาเพื่ออะไร เพราะพวกเขาได้เห็นชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่ง ซึ่งไม่ว่าหนุ่มหล่อคนนั้นจะทำอะไร พวกนางก็จะพากันกรีดร้องด้วยความชื่นชม บางนางก็แอบอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้ บางนางก็แอบมองอยู่ที่รั้วบ้าน ไม่เว้นแม้แต่นางกำนันสนมเอกและมเหสีของพระยาขอม นอกจากนี้ ยังมีหญิงสาวชาวบ้านอีกมากมาย ทั้งที่ยังเป็นสาวทั้งที่แก่แล้ว ทุกคนต่างมองหนุ่มเสียงงามด้วยความหลงไหลชื่นชม เหมือนมนุษย์ที่หลงไหลในรูปโฉมอันงดงามของเหล่าเทพบุตรหรือเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็ไม่ปาน ทหารจึงรีบนำเรื่องนี้ไปกราบบังคมทูลแด่พระยาขอมทันที เมื่อพระยาขอมได้รู้เรื่องเข้า ก็โกรธกริ้วเป็นอันมาก มันรูปงามถึงเพียงนั้นเลยหรือ พระยาขอมเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่โกรธจัด พะยะค่ะ รูปงามราวกับเทวดาบนสวรรค์ ทหารเอ่ยรายงาน ก่อนจะรีบหมอบกราบด้วยความกลัวเมื่อโดนพระยาขอมด่ากลับมา มึงเคยเห็นเทวดาบนสวรรค์หรือไง ถึงได้รู้ว่าไอเสียงามนี่มันงามปานเทวดา มิมิมิได้พะยะค่ะ ทหารในที่นั้นต่างพากันตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว ส่วนพระยาขอมก็อยากจะเห็นหน้าเสียงามนัก ว่าเขาจะงามสักปานใด ถึงทำให้หญิงสาวทั่วถิ่นทั่วแดนหลงไหลกันถึงเพียงนี้ หลงไหลจนลืมหน้าที่ของตน และไม่กลัวต่อพระราชอาญา ยิ่งคิด พระยาขอมก็ยิ่งโกรธและริษยาเสียงงามเป็นอย่างยิ่ง สุดท้ายพระยาขอมก็สั่งให้ทหารไปคุมตัวเสียงงามมาจากเมืองดงแพงเพื่อมาพบพระองค์ที่เมืองหนองหานแห่งนี้ จงไปพาตัวมันมาพบข้า ข้าจะดูน้ำหน้ามันสิ ว่ามันจะหล่อเหลาสักปานใด สิ้นเสียงคำสั่ง เหล่าทหารต่างรีบรุดออกจากวังเพื่อเดินทางไปยังเมืองดงแพงและคุมตัวเสียงงามให้มาพบกับพระยาขอมโดยเร็วที่สุด เสียงงามไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนต่อเหล่าทหาร เพราะเชื่อในความบริสุทธิ์ใจของตนเอง จึงยินยอมมาพบพระยาขอมแต่โดยดี ทว่าพระยาขอมนั้น เมื่อเห็นหน้าตาอันหล่อเหลาของเสียงงาม ความโกรธเกลียดริษยาก็ยิ่งมากขึ้นทบเท่าทวีคูณ มีคำสั่งออกมาว่าเสียงามนั้นทำเสน่ห์ ทำให้หญิงสาวทุกคนต่างหลงไหลใฝ่ฝันถึงเขา จนไม่เป็นอันกินอันนอนสร้างความเดือดร้อนให้กับทุกครอบครัว ที่ลูกสาวแม่และเมีย ต่างพากันละทิ้งหน้าที่ของตน แล้วไปเฝ้าแห่แหนดูความหล่อเหลาของชายหนุ่ม หม่อมฉันบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้ทำเสน่ห์เล่ห์กลอันใดเลยพะยะค่ะ ทั้งยังบอกเตือนให้พวกนางกลับไปยังถิ่นฐานบ้านเรือนของตนเองเสีย แต่พวกนางก็ไม่ฟัง ขอพระองค์ทรงโปรดเข้าใจหม่อมฉันด้วย เสียงามพยายามเอ่ยทักท้วงเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของตน แต่ยิ่งพูดก็ยิ่งเหมือนเอาน้ำมันไปราดบนกองไฟแห่งความโกรธของพระยาขอม พระยาขอมจึงมีรับสั่งให้กุมตัวเสียงามไปประหารเสีย ข้อหาเป็นภัยต่อบ้านเมือง แม้เสียงามจะร้องทักท้วงเท่าใดก็ตาม หาได้มีใครฟังเขาไม่มีเพียงเหล่าหญิงสาวทั้งหลายที่พากันมาร้องไห้วิงวอนขอให้พระยาขอมละโทษให้กับชายหนุ่มรูปงาม แต่พระยาขอมก็ไม่ยอมลดโทษให้ และยังยืนยันให้ประหารเสียงามเหมือนเดิม ก่อนที่เสียงามจะโดนประหาร หนุ่มรูปงามก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานและสาปแช่งพระยาขอมที่สั่งประหารเขาโดยไม่มีความผิด ว่าขอให้บ้านเมืองของพระยาขอมนั้นพินาศล่มจม หาความเจริญไม่ได้ จากนั้นเพชฌฆาตก็ได้ลงดาบบั่นคอเสียงงาม โดยนำศีรษะของเขาไปเสียบประจาน ก่อนจะนำไปฝังไว้ที่ป่าช้าแห่งหนึ่ง ต่อมาก็มีการสร้างเป็นวัดในบริเวณนั้นชื่อว่าวัดหัวเซียง ส่วนลำตัวนั้นก็เอาไปฝังไว้อีกที่และได้สร้างเป็นวัดชื่อว่าวัดศพ แต่บางตำนานก็บอกว่าวัดแห่งนี้ เรียกว่าวัดศพที่ใช้สอเสือสะกด หมายถึงศพที่แปลว่าปาก เพราะสาวๆหลงไหลในรูปปากอันงดงามของเสียงามเมื่อครั้งที่ได้ฟังเขาเทศ จนแอบไปตัดปากออกมาจากหัวของเขาแล้วนำมาฝังไว้ที่นี่จึงได้เรียกว่าวัดศพ ต่อมาได้เพี้ยนไปเป็นวัดศพที่ใช้สอสลาสะกดแทน ส่วนเมืองหนองหานของพระยาขอมนั้น ก็ล่มจมจริงดังคำสาปแช่งของเสียงาม ทว่าต่อมาก็ได้มีการจัดตั้งพิธีถอนคำสาปของเสียงาม และได้สร้างรูปปั้นของท้าวเสียงามขึ้นเทียมกับเจ้าปู่หอคำ เมืองหนองหานของพระยาขอมในอดีตถึงได้กลับมาเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบัน และนี่ก็คือเรื่องราวของความหล่อเหลารูปงามของชายหนุ่มเสียงามที่เป็นดังดาบสองคมให้ทั้งคุณและโทษ เป็นความหล่อเหลาและเป็นความงามที่สามารถล่มเมืองเมืองหนึ่งได้เลยทีเดียว